อายุอายุเอาเลยเอาเลย
ตอนนี้หนุนลอยนะครับ
เบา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 
บ่รู้ว่าจะขึ้นง่ายบ่ครับ
เบาเบา
ฝนก็มาครับฝนก็ตกแล้ว
พอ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  พอพอ พอพอ
ไม่มาว่ะ แย่ตากฝน
กำลังยัดใหม่ซอยกันครับผม
พอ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  ไม่ไม่ เอาไปข้างหลัง ไปข้างหลัง โอ้ยเปเลย
พอดีครับ
เดี๋ยวเลย ดูว่าเขาล่องไปเดี๋ยวอีแจ็คความเสียง
รถไถลองดึงเมืองเลยนะครับ คุณลุมครับผม ขึ้นบ่ได้เลยครับ
เอา มันไม่ร้อยไปไปสบายเลยเหรอ
ฟ้ากระห้องครับวันนี้
อยากให้เขาลองไปดูว่าเขา
นะครับไปรุ่นกันครับ วันนี้ขึ้นได้บ่ครับมื้อนี้